ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกครับ ไปกันที่พิธีอัญเชิญตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ที่วัดบ้านกุ่ม อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรี นายคมกฤช เจริญพัฒนสมบัติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีอัญเชิญตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ขึ้นประดิษฐานบนหน้าบันศาลาปฏิบัติธรรมภาวนาประชาภักดี วัดบ้านกุ่ม อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรี ในพิธีมีพระราชวชิรานุสิทธิ์ เจ้าคณะจังหวัดราชบุรี เจ้าอาวาสวัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยส่วนราชการประชาชนร่วมพิธี วัดบ้านกุ่ม อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรี ได้จัดตั้งเป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งที่ 31 ตามมติมหาเถรสมาคมครั้งที่ 14/2560 โดยมีพระครูภาวนาธรรมากร เป็นเจ้าสำนักปฏิบัติธรรม ได้ก่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรมภาวนาประชาภักดี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมเผยแพร่หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ฝึกอบรมปฏิบัติธรรม และเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน รวมทั้งเป็นสถานที่สำคัญในการประกอบกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา จึงได้ขออนุญาตใช้ตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ไปประดิษฐานณหน้าบันศาลาปฏิบัติธรรมภาวนาประชาภักดี และคณะกรรมการฝ่ายกลั่นกรองขอใช้ตราสัญลักษณ์ ได้อนุญาตให้เชิญตราสัญลักษณ์ไปประดับเพื่อความเป็นสิริมงคลสืบไป